นายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าว่า สามสิบ บริษัทชั้นนำได้ร่วมลงนาม MOU เรื่องของเศรษฐกิจ โดยเมื่อสองวันที่ผ่านมา ทำเนียบรัฐบาลได้เปิดรับภาคเอกชนชั้นนำกว่า สามสิบ บริษัท ใน สี่ อุตสาหกรรมใหญ่ นั่นก็คือ Semiconductor และ Electronics ยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ บี ซี จี Bio-Circular-Green Economy และพวก Data Center โดยจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และดึงดูดนักลงทุนไทย นอกจากนี้ยังมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ หรือที่เรียกกันว่า MOU ในการพัฒนาแรงงานทักษะสูง เพื่อเพิ่มความสามารถในการรองรับการแข่งขัน จัดขึ้นที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่า ถือว่านักลงทุนระดับโลกกว่า สามสิบ บริษัท มองว่าเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นเรื่องมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่นักลงทุนต่างชาติเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยังมีความสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทย